พี่น้อง แม่ แม่ให้เลือกสองช้อยสองชิ้น ก็คือ แม่ว่า เจ้าสิ เจ้าสิเอาดุดหนองบ่หรือสิเอาโทรศัพท์ นี่จ้าพี่น้อง มื้อนี้มีปี้งปลาแห้งแล้วก็ลวกผักกินกับแม่สองคน มาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อ
เจ้าเก้าโมง
เก้าโมงแล้วกินข้าวเช้า <coughs> มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่อั่น <laughs> มากินอยู่รถวีโก้พี่น้อง <laughs> มากินอยู่รถไถนาอีต๊อกต๊อก ลมก็แรงมื้อนี้แต่ว่าเราอยากกินตากแดด สบายดี สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง Kar V.P มื้อนี้มากินข้าวมื้อนี้ก็มีอาหารมาเสิร์ฟก็คือมีลวกผักกาดซอแล้วก็แจ่วปลาแดกหมากแตงแล้วก็ผักชีแล้วก็ปี้งปลาแห้งพี่น้อง
อืม
สบายดีเด้อแม่
สวัสดี
<laughs> มากินข้าวกับแม่สองคนอีกแล้ว มื้อนี้เฮ็ดเมนูลวกผักกับปี้งปลาแห้งสู่แม่กิน แซ่บบ่แม่ แท้ๆก็แม่เป็นคนเอื้อบได้นี่นะ เรายังบ่ได้จูบให้แม่สาเดะแม่ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันนี่นะ ลวกผัก กินผักหลายหลาย เป็นผู้เฒ่ากินผักหลายหลาย ตั้งทรงจึงบ่ขึ้น เสียดายแต่ข้อยกินอันนั้นบ่ได้พี่น้อง ข้อยกินต้นเนี้ยเป็นหมากบ่ได้ ขอโทษคาลำอีกแล้ว
เราก็เขาเขาล่ำที่น้องก้า
<laughs> อย่าปาก อืม เรากินพิงแดดมื้อนี้ มันหนาวนะเออ ผักมันกินกับแจ่วแซ่บ กับป่นกับปูไผเอามาให้นี่ ผักตัวนี้เอื้อยเด็ดมาให้บ่
โอ้โห
เจดาบ่เด็ดมาให้ เห็นกันอยู่บ่พี่น้อง มื้อนั่งกินอันอยู่ในอันรถอีต๊อกต๊อกเพราะมันอยู่กลางแดด มาเด้อจ้าพี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาวเราหมดซุผู้ซุคนแล้วก็พี่น้องที่แบบให้การติดตามกาบ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็แล้วแต่ให้การติดตามกา มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อมันหนาวหน้าตาก็สิเหี่ยวสิแห้งเนาะ
ไปหาซื้ออันพ่อนะ หมดนะ
แม่นุ่งเสื้อทางปีนพี่น้อง
<laughs> ยังไม่พอ
ผักกาดซ้อม แซ่บเด้อครับอันนี้ เขาบอกเขามักกินมันหวานพี่น้อง มันก็บ่ได้ลำใหญ่เนาะ เราปลูกเอาเอง อยากจ้ำแจ่วเด้อ ผักชีนี่แหละ กินกับกะปูแซ่บป่นกะปู กินข้าวกับแม่แต่มื้อฮะ ตื่นเก้าโมงพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากับช่วงนี้มันหนาว ยอมรับเลยว่าตื่นสาย มื้อเช้านี้ตื่นหกโมงพี่น้อง ยังชื่นกับกาก ลุกมานึ่งข้าว ย้านหลานอยากไปโรงเรียน นี่ยอดหมากหนอด ยอดเสาวรส เอามานึ่งกินกับแจ่วแซ่บ กินผักหลายหลายแม่ ผักก็สดสดจากสวน
โอ้ยแจ่วนี่กะ
หือ
แจ่วซื้อของ
เราสิเฮ็ดให้ดอกตอนแลง แจ่วก็แจ่วเก่า เราสิเฮ็ดให้ดอกตอนแลง
มันจะพอกระโปงผม
อื้อ บ่แม่นพ่อมักเด้อเฮ้ย
ก็เราต่ำ ปูปี
ตำกัน เราเฮ็ดให้แล้วหมดเลย เท่าแต่เอามาใส่ครกเรียบร้อย ซอยแล้ว บักบวบก็ เขาจะเอา มื้อนั้นเราไปเอาเจ้าเนาะ เลาว่า ไปโลดบักกล้า ข้อยสิตำเอง แต่ก็รับปรุง <laughs> ก็รวมกันแหล้วเนาะ งามนะแบบ เขาเฮ็ดแล้ว เรือนหลังน้อย เดี๋ยวเพื่อสิได้ เห็นเรือนหมู่งามงามพี่น้องเอ้ย บ่กล้านะ กล้านะ อยากได้ ความฝันของเราแบบ <coughs> แบบว่า ถ้าเรามีเงินนี่ เราสิ เราสิบ่เฮ็ดเรือนหลังใหญ่ เราสิเฮ็ดแบบพอได้อยู่แล้วก็เราอยากมีที่ดินประมาณหนึ่งตอน ที่แบบอยู่ตามป่า เราสิเฮ็ดแบบ เราสิเฮ็ดแบบว่า ปลูกต้นไม้ขึ้นแบบเป็นไม้ป่าขึ้นแล้วก็หาเก็บเห็ด เลี้ยงวัวใส่ แต่ว่าบ่อยาก อันนั้นปานใด แล้วก็เลี้ยงวัวใส่ เฮ็ดแบบว่าเลี้ยงตามป่าซี้นะ ยามเก็บเห็ดก็ได้เก็บเห็ด ยามเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหยังซี้นะ สิได้ประมาณอยู่ ความฝันซื่อซื่อพี่น้อง ขอให้เป็นจริงแหน่เถาะ
ไอ้ตกลงมึงรู้อันนะ
หือ
ว่ จังได้ ดึกน้องหรือสิเอาโทรศัพท์
พี่น้อง แม่ แม่ให้เลือกสองช้อยสองชิ้นก็คือ แม่ว่า เจ้าสิ <laughs> เจ้าสิเอาดุดหนองบ่หรือสิเอาโทรศัพท์ อันนี้ก็
ให้เอื้อยว่าเพียก็อยากได้
อันนี้ก็กล้ากัน เลือกจักสิเลือกตัวใด
กล้าก็ เลือกน้องนั่นเนาะ
อือเราเอาหนองเหมือน โทรศัพท์อะ อย่ามันพอ
รุ่นหลังสิ
พอใช้ได้แล้วก็ใช้ไป
ขายงัวก่อนเนาะ
พี่น้อง อย่าลืมเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กล้า อดเบิ่งคลิปกล้าไปก่อนเด้อพี่น้องแบบว่าอดเบิ่งคลิปมั่วๆสั้นๆซี้นะเพราะว่ากล้าบ่
ยังอยากได้น้องเลย
บ่มีต้นทุนแม่ว่า คันเจ้าอยากได้โทรศัพท์เลยเจ้าบ่ได้หนองบ่ได้หนองปล่อยปลาเลี้ยงปลา เจ้ากล้าก็เลยว่าแบบ ขอเลือกหนองก่อนซี้นะ มาเด้อกินข้าว
<laughs> โย้ยหนาว
เราคิดว่าชีวิตมื้อนี้
นั่นก็
แนวว่าวันที่ยี่สิบสองบัดเบิ่งข่าวใหม่ไปฮอดวันที่ยี่สิบห้าอีกแล้ว โหขึ้นไปเรื่อยๆ
ใจหน่อยหักขยะยกคนบกตกเนาะพึ่งแดด อืม
ลมก็ยังแรงอยู่เนาะ เบิ่งลมกลางคืน
กินลวกผักปี้งปลาแห้ง อืม
พี่น้องลองคอมเมนต์อันช่วยกล้าหน่อยเด้อแต่กล้าว่า
<laughs>
กล้าขอเลือกน้องไว้ก่อนเนาะเพราะว่า มันสิแบบว่าสมมุติเราได้น้องเราก็ได้ปล่อยปูปล่อยปลาอิหยังหั้นนะพอได้กิน
มันจือบ่กล้าอีพ่อลูกน้องกับบิ กับบิกับ ปลูกว่าสิไข่ปลูกมักซิดาจนว่า
อืมข้อยก็คิดมา
หกหุ่ง
เราก็คิดประมาณว่า
ว่าสิขาย
เราได้หนองงามงามงามแล้วก็ เออ มันเป็นหมื่นบ่หนองก็
มือกับมือน่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอตัดสินใจว่าสิเลือกหนอง เพราะว่า คือว่าไงอะเราเราเราได้อยู่ได้กินนำ แต่โทรศัพท์ก็ อยากได้แรงคือกัน
จะไปสิหลัง
อยากเอามาถ่ายคลิปแต่ว่า ก็ฝากพี่น้องอดเบิ่งนำกล้าก่อนเด้อแบบเป็นคลิปมั่วๆบ่แจ้งปานใดซี้นะ เพราะยังใช้โทรศัพท์แบบ รุ่นเก่าเก่าอยู่ เป็นกำลังใจให้กล้าหน่อยเด้ออย่าลืมกดไลก์กดแชร์พี่น้อง ให้ยอดวิวขึ้นหลายๆ อืมเราก็ พอคันเราได้น้อง เราสิอันนั้น ปล่อยปลา ปล่อยปลาแล้วก็มันต้องใหญ่เนาะแม่ คันหนองบ่บกนี่เนาะ
ให้มา
อันนี้หนองนาเราน้ำเพียงแอวนี่ มันก็บกน่ะ ปลาก็บ่อยากใหญ่พี่น้อง อืม เขาเลือกหนอง ตอนใดสิเฮ็ดฮะ
อยู่เดือนสี่นี่ก็เฮ็ดแล้วเนาะ
<laughs> คันเราปิ้นใหม่ก็ได้ <laughs> อ้า พี่น้องเอ้ย <laughs> เลือกหนองว่าอยากปิ้นใหม่อีกแล้ว แต่จั่งใดก็สิเลือกหนองอยู่คือเก่า เพราะว่าคันอันนั้น เราก็ต้องเลือกหนองก่อน
เขาเอาการเฮ็ดหน้าเขาก็เขาก็อืม
อืม ก็อีกอย่างก็แบบคันเราได้หนองใหญ่ เวลา อั่น ฝนบ่มาเราก็ยังได้ดูดน้ำหนองขึ้นไปเฮ็ดนาต่อ คันทื้อ ซื้อโทรศัพท์หั้นว่า <laughs> ได้ลิ้นม่วนซื่อซื่อ แต่ก็อยากได้แรงคือกันโทรศัพท์ <laughs> เลือกมือสองบ่ได้บ่ <laughs> บ่แม่ เราเลือกมือสองบ่ได้บ่
เอาขายงัวจักสิบโต
อยากได้มือสองหั้นแหล้ว แม่ กินผักมันแซ่บ
โอ้ยแม่มาเมื่อชนเขาง่วงบ่มา
ตอนก็ง่วงก็บ่ได้ไปจอบอีกมื้อนี้ ทางเปื้อนเด้แม่ หั้น ถ้าไปมื้อนั้นหั้น
จะอยากตายจะโอ้ยมันก็แห้งเนาะ
จนว่า สุดชีวิต น้ำเป็นบวกเป็นหนองบ่แม่น เพื่อมันสิแห้งมันก็คือยามฝนหั้น ยามฝนตกบักแรงแรง
หยามใหญ่
หาพะละเติบพะละเติบ
หยามใหญ่
สิบหลักแม่
ฮะ อยากเนาะ
อ้อ เจ้านี่เจ้ากลับไปกลับมาหาสิบหลักแม่
อาชีพหลักอาชีพกูไปกันไม่หน่อยนี่
มันไกลน่ะ
กูจะไปหาเมื่อช่วยไม่หน่อย
บ่ไปก็อย่านะ เราสิไปเอง คันเราอยากให้เจ้าไปหางัว ฮ้ายกันแหละพี่น้องเอ้ย
พระก็บอกมาขายมักชลี่ข้าวเหนียวเนาะพิงแดดเนาะนะอืม
ฮ้ายกันกับแม่แหละพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี้พี่น้องเอ้ย อืม กินกัน เว้ากินไปแล้วก็เว้าไปก็จนเพลินพี่น้อง ข้อยเมื่อยนำข้อยคลำแล้วข้อยกินยาก แม่ก็นั่ง แม่นเพิ่นเอาตามสบายเดะเพิ่นน่ะ
เอาอีเดนปีนเนาะ
ตกลงอีแตนพอแรงเลย มาฮอดนี้พี่น้องกาก็สิขอจบคลิปเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กา อย่าลืมกดไลก์กดแแชร์ กดติดตามให้กาแหน่เด้อ ขอบมกขอบใจพี่น้องที่ให้การรับชมแต่ต้นจนจบคลิปเด้อ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย